ด้วยกัน หลวงตาเนี่ยร้องไห้เลยนะ ญาติโยมเขาก็ต้องมองพระ มองพระแบบไม่ค่อยไม่หวาดระแวงไง มันจะจริงเปล่าวะอย่างเงี้ย เพราะว่าพฤติกรรมที่มาทำ อย่างเงี้ยเนาะ เออแต่เราก็ไม่ท้อไงเราก็ปฏิบัติอย่างเดียว อ่ะ ใครจะเป็นยังไงไม่สน อย่างเงี้ย อ่ะ ก็เราปฏิบัติบางทีเดินไปบอกเราโอ้ยอย่าไปทำทานเนาะผู้ว่าเด้ กันเขาอย่างจงกรมอยู่กันเลย โอ้ยหากินหัว หนี หนีหนี ก็ นะ นะ แต่เรามีความตั้งใจไง มีความตั้งใจ อันนี้ไม่ใช่พูดนั่นนะมีความตั้งใจมากๆเราไม่สนเลย อ่ะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว นะ ใครทำใครได้อย่างเงี้ย ซัดไปเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนาะ มันก็เลยเกิดผล เกิดผล เราขึ้นไปอยู่คนเดียวปฏิบัติ หามรุ่งหามค่ำ เห็นไหม เนี่ยพอเราปฏิบัติทีเนี้ย เพื่อนที่อยู่บางทีเขาก็แอบไปแอบไปดูเราเขาปฏิบัติกับเรา มีพระองค์หนึ่งกับเณรองค์หนึ่ง หนีขึ้นไปเหมือนกันไปปฏิบัติกับเราอยู่บนเขา เราก็แนะนำท่านบวชก่อนเราเราเพิ่งบวชยังไม่มีพรรษาท่านได้สองพรรษาแล้วมั้ง ท่านบอกไม่เป็นไรอาจารย์ แนะนำผมหน่อย เราก็แนะนำ นะ ตามที่เรามีประสบการณ์ คือเราเคยเป็นเจ้าอาวาสมาแล้วเนาะเราบวชครั้งนี้ นะเราก็เลยมีประสบการณ์ ท่านก็เคารพเรา ถึงท่านจะบวชก่อนแล้วท่านก็เคารพ เราก็เลยพาทำ นะ แล้วก็สอนเทคนิคต่างๆนะ คือเราต้องหาทางแก้ไขตัวเองอะนะ สังเกตตัวเอง จะพัฒนายังไงเราต้องรู้จักสังเกต สภาวะของตัวเอง ท่านก็ทำตามได้ผล พอได้ผลท่านก็ยิ่งทำอ่ะเนาะ เออ เนี่ยนักปฏิบัติ บางทีก็ต้องหลีกเล้นนะ เมื่อก่อนหลวงตาเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาทำความเพียรมากนะ โดยไม่สนโลกเลยเพราะเราหนีจากโลกมา เราเบื่อหน่ายตัวเองพอเต็มที่แล้ว ฮะ เมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยเรียนรู้โลกเท่าไหร่โลกก็คือใจเรานี่แหละ นะ เห็นก็ค่อยตำหนิติเตียนอยู่เลยไม่พอใจก็หนีไปอย่างเงี้ยเรา หลีกเล้นไป อ่ะอ่ะใครจะเป็นยังไงช่างหัวมัน แต่เราล่ะ จะเอาดีทางภาวนาแล้วล่ะอย่างเงี้ย อ่า หลวงตาเนี่ยกับหลวงตาหมอเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ เรื่องกวาดกวาดกวาดลานวัดเนี่ยชอบกวาด หลวงตาชอบความสะอาด อ่ะเนียบนะ ฮะ กุฏิหลวงตาเนี่ยบริเวณเนี่ยเนียบนะ อยู่บนเขาคนเดียว แต่ทีนี้ด้านขาหลวงตามันมีปัญหา ช่วงนั้น ก็มี เพื่อนที่เป็นฆราวาส เสเมธี เมธีเสเมธีธรรมรังสี ตอนนั้นท่านเป็นนายกเทศมนตรีสระบุรี ท่านก็ไปอยู่บนเขาด้วย นะท่านก็มี กาดของท่านอีกสองคนไปนอนเฝ้าอยู่บนเขา อืม หลวงตาเรียก ตาแจ๋ว ชื่อแจ๋วชื่อเล่นท่าน ไอ้หลวงตาเป็นอัมพาตแกก็จะเอาไปรักษาที่อ่างทองที่สระแก้ว กินยา ไงมันก็ไม่หาย แล้วมันบวม บวมใหญ่มาก อ่ะ ก็เอาใส่รถไป ก็กินยาก็ไม่ค่อยหาย ทีนี้วันนั้นท่านมารับไป ท่านก็รักเรานะ คนต้องรู้จักเนาะรู้จักชื่อนะ เสเสเมธีเนาะพลตรี พลตรีเมธี ธรรมรังสีนะ เมื่อก่อนเจ้าของค่ายมวยสอธรรมรังสีไง อ่า มา เป็นเจ้านายเก่า ตั้งแต่หลวงตาอยู่สนามมวย พวกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ ท่าน วิทย์บางแคนะวิทย์บางแค รู้จัก ทุกวันนี้ท่านก็ยังตาก็เคารพท่านอยู่นะเป็นเจ้านายเก่า โกวิทานาเนาะเนี่ยพูดได้เลยออกสื่อไปเลย ท่านก็เป็นผู้ แนะนำหลายๆเรื่อง แนะนำในการ พัฒนาแนะนำในการใช้ชีวิต เนาะ อันนี้ท่านก็เป็นรองหัวหน้าพรรค นะ ของ ท่านพีรพันธ์ <laughs> เป็นลูกพี่พีรพันธ์ <laughs> รองหัวหน้าพรรคท่านเล่นการเมืองเนาะแต่หลวงตาไม่เอา เข้าป่าอย่างเดียว สมัยก่อนหลวงตาทำงานอยู่ที่สนามมวย ราชดำเนินลุมพินีเนี่ย สมัยก่อนมีสนามม้าด้วย สนามหลังสนามไทย อะ ตั้งแต่ปีสามห้าน่ะ ปีสามห้าไม่กลับไปกรุงเทพอีกเลย พฤษภาธมิฬน่ะ ปีนั้นจำได้พฤษภาธมิฬ สนามมวยปิด ประท้วงกัน หลวงตากลับบ้านนอก จากนั้นมาก็ไม่กลับไปกรุงเทพอีกเลย ปีสี่สองก็เข้าสู่ทางธรรม หันหลังให้ทางโลก มาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ แต่ บวชปีสี่สองศึกศึกแล้วก็เป็นพระขาว ลุย เข้าป่าเข้าเขาเหมือนเดิม นะ ซึ่งก็เป็น บรรทัดฐานหนึ่ง คนเราไม่รู้จักกันก็ค่อนข้างจะ วิจารณ์ โดยไม่ดูตัวเองการปฏิบัติธรรมการใช้ชีวิตนี่ต้องมีสติ นะ จะเรียนรู้ หรือยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าหลงตัวเองเข้าไปแล้วยุ่งเลย หลงนี่คือลืมตัวเองนะคำว่าหลงนี่คือหลงลืมตัวเอง เพราะหลักการของศาสนาที่แท้จริงเนี่ยคือให้รู้ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองสิ่งไหนไม่ดีก็ควรควรไม่ทำละนั่นแหละคือไม่ไม่ทำนะ สิ่งไหนมันดีมันทำให้จิตใจดีทำให้ตนเองดีก็พัฒนาตัวนั้นขึ้นมา แต่ถ้าหลงตัวเองเนี่ย จะเข้าข้างตัวเอง ว่าตัวเองนี้ถูก คนอื่นผิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าตัวเองถูกแล้วคนอื่นผิด พวกนี้บุคคลอย่างพวกนี้จะไม่ได้พัฒนาตัวเอง เขาเรียกว่า หลงตัวเองหรือพวกที่ไม่รู้สึกตัวไม่มีสติ อ่า ยิ่งอัตตามากเท่าไหร่ยิ่งหลงมากเท่านั้นเพราะอัตตาคือกิเลสตัวตนเนี่ยคือกิเลส อ่ะ พวกอีโก้เยอะๆยิ่งหนักเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นการ การที่มาเราบำบวชเนี่ยมาทำลายตัวเอง เห็นไหมมันสวนทางกับโลก เรามาทำลายตัวตน เห็นไหม ไม่ใช่มาสะสมตัวตน ถ้าคนหลงตัวตนจะเป็นคนสร้างตัวตน ถ้าคนรู้สึกตัวจะเป็นคนทำลายตัว จำไว้นะ เอาสังเกตว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นนี่เนี่ยเนี่ยผู้ผู้นี้จะทำลายตัว นะ แต่ถ้าลืมตัวจะเป็นคนที่สร้างตัว สร้างตัวตนขึ้นมา ฮะ เพราะฉะนั้นธรรมะจึงเป็นการทำลายอัตตาทำลายตัวตนทำลายทิฏฐิมานะ เห็นไหมมันสวนทางกัน เพียงแต่มีสติรู้สึกตัวอยู่นี่แหละเป็นผู้ไม่มีตัว ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ยิ่งไม่ส่งออกนอกมากเท่าไหร่นั่นคือมรรค ผู้มองออกข้างนอกเป็นสมุทัย ผู้มองภายในเนี่ยเป็นมรรค เพราะนั้น ทำให้มากเจริญให้มาก นะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมเข้าใจอย่าง เนี่ย ที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงแล้วสมบูรณ์แล้ว แต่พวกเราชอบไปจับข้างนอก อ่าธรรมก็เป็นธรรมข้างนอก ก็เรียกว่าขั้นสัญญา เรื่องเรียนรู้มากฟังมากเท่าไหร่ นะ ก็จะได้แค่สัญญาทำขั้นสัญญา ถ้าปฏิบัติมากเท่าไหร่นะ นั่นแหละจะเป็นผู้ ถึงธรรมจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ปฏิบัติจริงๆอ่ะทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติคือสตินั่นแหละ เอาสตินี่แหละเอาความรู้สึกตัวเนี่ย เวลาเราเดินไปบางคนก็บอกว่าจะไปดูลมยังไงว่าเวลาเดิน เวลาเดินไม่ต้องดูลมก็ได้แต่ให้มีความรู้สึกตัวอยู่ในกายสุขณะที่ไป เพราะจะมัวดูลมมันคงเดินไม่ได้หรอก <laughs> เดี๋ยวก็หัวทิ่มไปชนต้นไม้เอา อ่า มีความรู้สึกตัวถ้าวันถ้ามันว่างเมื่อไหร่ก็กลับมาสู่ลมนะอย่าให้มันห่างจากลม พระเจ้าว่าผู้มีสติอยู่ในลม จิตจะไม่ห่างจากฌานนี่คือผู้เจริญฌานผู้ทรงฌาน นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการที่มีสตินี่แหละ นะ รู้สึกตัวอยู่เนี่ย สร้างทุกข์ อ่ะ อ่าเพราะฉะนั้น นักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยอย่างพวก เราเนี่ย นะ ต้องอยู่กับเนื้อกับตัว นะ เดินจงกรมเนี่ยเรียกว่าจังกมะเดินกลับไปกลับมาออกกำลังกายไปด้วย นะมีสติด้วย ประกอบท่าเพราะเราไม่ได้เดิน ส่วนพวกที่ ออกงานทำงานอยู่เดินบ่อยๆไม่จำเป็น ไม่จำเป็น นะ เพื่อประคองสติเพื่อเจริญสติแค่นั้นนะ ออกกำลังกาย เพราะว่าพระเราไม่ค่อยได้เดิน อย่างหลวงตาเนี่ยไม่ค่อยได้เดินเลย มันถึงอาพาธบ่อย ไม่ได้เดิน ประกอบผ้าเดินเนี่ยไม่ไม่มากมันนั่ง นั่งจนตอนนี้ก้นเนี่ยเป็นก้อนเป็นก้อนต้องให้เขา คลึงออก มันนั่ง นะ บางทีต้องหลบ ต้องหลบ นั่งมากๆรับแขก คนนั้นมาคนนี้มันมาไม่พร้อมกันนะ พยายามหลบเมื่อวานเนี่ยไม่เข้าไป หลบอยู่นี่แหละมันยังมานี่อีก <laughs> เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนายอำเภอสิรินธรมา มาเรื่อง แห่เทียนเข้าพรรษาทำเทียน อำเภอสิรินธร ทำเทียน ต้อง หลวงตาทุกปีก็มาขอทุนจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เห็นไหม ปีนี้ขอทุนไปสี่แสนสาม เห็นไหม ไม่รู้ไปทำทำไมเนาะ แปลกมากเลย เออ มา มาขอทุนไปทำเทียนกับพระที่จริงก็ต้องเอาเทียนมาถวายพระนะ เห็นไหมมันกลับตลปัดกัน เนาะ ว่าจะเสียกันให้ไปหมดละ เห็นไหม โอ้แต่ละวันแต่ละเวลานะเห็นไหม อ่า นะ นี่ก็เห็นไหมหลังคา โรงเรียนบ้าน หนองเม็ก กระเบื้องแตกฝนตกมันเก่า ทำยังไงล่ะไปของบก็ไม่มีงบว่างั้นแล้วนักเรียนจะเรียนยังไงอะ แต่มันเป็นมันเป็นตึกมั้งตึกสองชั้นหรืออะไรเนี่ยโรงเรียนอะเนาะยกสูงอะ พื้นสูงอะ แล้วคนที่จะขึ้นมันสูงอะ แล้วมันแตกไปสิบกว่าแผ่นอย่างเงี้ย มันก็ต้องรื้อใหม่หมด คือมันหมดอะสภาพอะ อะ ต้องมุงใหม่ไม่มุงก็เด็กก็ไม่มีที่เรียน กำลังเรียนหนังสืออยู่ดีฝนตกมาเปียกหมดอ่ะ มันถึงขนาดนั้นนะเมืองไทย ฮะ ฮะ หลวงตาก็โอ้ ไม่ทำก็ไม่ได้ก็เลยให้หาให้ช่างเอ เห็นไหม ไปทำเอาคนงานไปทำออกตังค์ด้วย ฮะ ตอนนี้กูนึกว่ากูเป็นกระทรวงศึกษาธิการละ เห็นไหม สารพัด